สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนายดับเอ็กนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละคร center นะครับแบบยอดนัก rebound เลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามือใหม่ที่อยากเล่นสายเล่น center เนี่ยควรน่าจะได้ผ่านตัวนี้กันมาบ้างนั่นก็คือเจ้าตัว Bam Adebayo นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวกดพี่แกมาก่อนนะครับ Bam Adebayo นะครับเป็นตัวละครที่เราจะได้ฟรีนะครับในการ login สิบสี่ วันนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะอันนี้นะครับ เป็นการ login สิบสี่ วันเราจะได้ Bam Adebayo มาฟรี สี่ ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราประกอบกับว่าเราไป hoop draft แล้วก็คือไป hoop draft ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามาสุ่มตรงนี้ด้วยแล้วเราเลือกเป็นพี่อเดบาโยหรือว่าพี่แบมของเรานะครับ ก็คือถ้าเราก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าไงแบบ ตอนที่เราสุ่มเราเลือกนี้ด้วย เราก็จะมีโอกาสได้ตัวพี่แบมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมมี สิบเอ็ด อัน ผมขอสุ่มก่อน ผมอะอยากได้พอจอแต่ตอนนี้ผมอะไม่อยากเล่น เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าผมอะเหมาะกับสายนี้มากเลย <laughs> เป็นสายที่มือใหม่เล่นได้นะครับ มือเก่าเล่นสนุกมากนะครับ สายนี้นะก็คือผมจะได้ปะพี่แบม กู กูกดเพิ่มโอกาสแบมกับพี่ power forward อีกตัวมึงได้พอจอร์ด ไอเช็ดเค <laughs> ติงใช่นะโอ้ไม่เป็นไรเพื่อนนะครับนะก็นะครับประมาณนั้นนะครับ ตัวพี่แกเนี่ยจะมีค่า rebound อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสูงมากนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวพี่แกเนี่ยสามารถเอามาเล่นทำแต้มได้ด้วยนะครับ ก็คือมี shooting mid range เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ซึ่ง speed ก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ หกร้อยสามสิบ นะครับก็แล้วก็มี strength ที่ หกร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็มี defense ที่ หกร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่บอกเลยว่าโคตรค่อนข้างที่จะมี balance นะครับ แต่เน้นไปทางด้าน rebound นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออัพ skill ก่อนละกันนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ามือใหม่ที่แบบอยากจะลองเล่นตัวแบบ center แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีก็ลองมาเล่น Bam Adebayo ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน rebound ได้ดีนะครับ มีความสามารถในการ block rebound หรือว่าโฉบ rebound ได้โหดมากนะครับ แล้วก็สามารถทำแต้มจากระยะกลางได้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมขอลองเอาไปเล่น rank ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาเยอะพอสมควรแล้วสำหรับ Bam Adebayo นะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุย rank กันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยจะ rebound ได้สักขนาดไหน ไปเลยกันดีกว่าแล้วครับ ไปเลย let's go มา แล้วเราเจอเลยครับ ฝั่งนู้นมีเจสันเททัมนะครับบุ๊กโลเปส แล้วก็ไซคาม ผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ไซไซคามใช่ไหมเออ น่าจะอ่านถูกนะครับ ที่ผมมีแทริสแฮร์ริเบอร์ตันนะครับ แล้วก็ มีใครคนนะ มีเอ่อใครวะ <laughs> ผมอ่านชื่อไม่ทัน อ๋อ วิกเตอร์เบเบนยาม่านะครับ อึ๊บ เอาโอ้โห อันนี้ผมกดช้าเกิน ผมมัวแต่พูด ความจริงไอตอนกดนะมันต้องกดย้ำๆนะครับ มันต้องกดย้ำๆเร็วๆนะครับ เราจะได้นะครับ ผมกดมาหลายครั้งก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้แฮร์รี่เบอร์ตันมันยังตามได้อยู่นะครับ โอเคเขาทิ้งในมา เราเล่น center นะครับ center ใหญ่เราก็ประกบด้านในไว้นะครับ ถ้าเพื่อนแบบไม่ไหวจริงเราค่อยออกมาซ้อนนะครับ เพราะว่าเราจะกันคนที่มา dunk นะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยใต้แป้นว่างนะครับ มันจะเข้ามา dunk ได้อะอย่างเงี้ย block rebound ครับ แล้วโฉบไม่ทันแหม ยังยังยังโอเคโอเค ลูกเดียวปล่อยให้เขาไปก่อนให้เขาสกรีนครับปล่อยเขาไปครับ เรากันคน dunk ด้านในครับ เอ๊บจะยิงจะยิงโอเคเขาส่งออก ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นส่งส่งให้คนอื่นไปเลยเขาจะยังไงผมสกรีนให้อ้าวเฮ้ยเขาไปทางนู้น ยังไงครับ ยังไงครับโอเคผมส่งส่งให้วิกเตอร์ก่อนผมสกรีนเอ๊บอ่าสกรีนสวยยิงเฮ้ยแต่ยิงไม่สวยโอ้โหโดนแย่ง rebound ตรงนี้เอ้ยรถเททัมไม่ทันตายแล้วโอ้โหมุมอร่อยแต่ไม่ลงไม่เป็นไรครับเรากันไว้โอเค เราโอเคเราได้ครับเอ้ยไม่ได้โอ้โหผมนึกว่าเราได้แหมเราอยู่ position ตรงนี้พอดีโอ้โหแล้วลงด้วยไง ตายแล้วอ่ะ <laughs> มาเราส่งให้แทริสครับโอเคเปลี่ยนบอลครับยิงได้เลยนะโอเคสวยครับ ลงไม่ลงไม่รู้ครับเรา rebound ได้ยิงอีกสักรอบจะเป็นอะไรไปโอ้โหจะส่งไกลไปหน่อย ฮึบเอ้าสกรีนไม่ติดนะครับเออยิงเลยเหรอ เอ้าเรียบร้อยไงโดนตบเลยทีนี้ตายแล้วใครจะวิ่ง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 ไอ้ไม่ทัน <laughs> เออผมผมต้องวิ่งกลับเข้าไปด้านในก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนโล่งนะครับ ปล่อยโล่งไม่ได้โอเคโอเค เจสันเฮ้ยอึ๊บ rebound ส่งให้เพื่อนยิงเลยเพื่อนตอนนี้แหละสวยต้องลงแล้วว่างขนาดนี้แหม มาได้ defense แล้วก็ป้องกันไว้ครับระวังแค่สกรีนนะครับ โอเคเรามี ulti แล้วมันจะเปิดโหมดเขาเรียกว่าไงเปิดกลางอาณาเขตใต้แป้นนี้เป็นของเรา เอาเลยเพื่อนสกรีนเอามันไม่มาด้วยเฮ้ย ถ้าเรายังสับสนตัวละครเฮ้ยมันมันจุกโอ้โหโอเคโอเคได้อยู่ครับเอ้าโอ้โหแม่งลูกนี้ไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไร เราสกรีนให้ครับสกรีนขวา เอ๊บไปสกรีนสองทางเลยเล่นได้ทุกทางเลยเพื่อน สกรีนอีกรอบไปเรียบร้อย wide open shot สวยๆครับทาริสเฮเบอร์ตันทุยทาริสแฮร์ริเบอร์ตัน ชื่อยาวๆเนี่ยมา สกรีนยังไงยังไงใต้แป้นไม่โล่งนะใต้แป้นไม่โล่งนะใต้แป้นมีผมนะอ่า rebound ครับเฮ้ยจึ๊บปึ๊บเอ้าเฮ้ยมาจากไหน โอ้โหผมพลาด rebound ได้ยังไงเสียชื่อราชา rebound ซะหมด แต่งตั้งตัวเองซะงั้นมา วิกเตอร์ผมไปแล้วนี่ไงโอ้โห ก็คือถ้าถ้าแบบเขาเรียกว่าไงเสียหลักมาล้ำเส้นล้ำหน้าแบบแฉลบมานิดนึงนี่คือโดนวิกเตอร์ผมอัดเข้าในอย่างเดียว ยังไงครับ block rebound ครับ rebound ได้ส่งออกนอก แล้วก็สกรีนตึงๆครับ ยิงได้เลยนะเพื่อนส่งกูก็ได้ <laughs> เมื่อกี้กูก็ว่างเต็มที่แล้วเออนั่นนะ แม่งเอ้ยมามาส่งพร้อมดึงตัวประกบมาด้วยใครจะไปเล่นได้ เออนั่นโดนตบอีกโอ้ my god เจ็ดวิอย่าให้ยิงอย่าให้ยิงนะเพื่อน อย่าให้ยิง อย่าให้ยิง ไม่เป็นไรไม่ลงโอ้โหแม่งเอ้ยเททำตัวนี้แม่ง up status มาเยอะซะด้วย ส่งให้วิกเตอร์เอาโอเค วิกเตอร์เสร็จปุ๊บ สกรีนไม่ติดตอนนี้ต้องยิงแล้ว ต้องยิงแล้วอึ๊บสกรีนไม่ได้ยิงไม่ได้เอ๊บอย่าเพิ่งเอา wide open shot เอาเฮ้ย เชี่ยลงได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดวิแปดวิตอนนี้ห้ามประมาทเลยครับเพราะว่าถ้าฝั่งนู้นก็ทำได้แม้แต่สองแต้มเฮ้ยเพื่อนโอ้โห กูกำลังบอกว่าจะเพิ่งประมาทเพื่อนกูโดนไปแล้ว tomahawk dunk ไง แล้วนี่ไงหนึ่งแขนเต็มมือเลยฮะ ตายแล้วห้าวิเอาอะไรมารอดตอนนี้ผมต้องสกรีนให้เทลิเปตันอึ๊บ ยิงวิ่งออกไปยิงเพื่อนวิ่งออกไปกูก็ได้ โอ้ไม่ทันแล้ว <laughs> ถ้าเมื่อกี้เพื่อนมันไม่วิ่งออกไปยิงนะแล้วเมื่อกี้คือผมวิ่งมาว่างคนเดียวถ้ามันใจเย็นน่ะถ้ามันจะใจเย็นใจเย็นให้สุดฤทธิ์ได้แล้วก็รอส่งมาให้ผมแล้ว dunk อัดแล้วเมื่อกี้คือชนะไปแล้วนะครับโอ้โห แต่เสียดายครับแหมอุ่นแล้วผมจะตกผมจะตก All-Star ห้าแล้วนะครับ rebound ได้ไปแค่สี่นะครับ เรา rebound แพ้เอ่อเขาเรียกอะไรนะบุ๊กโลเปสแค่แต้มเดียวไอ้แค่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับไปเลย let's go มาแล้วครับแล้วเกมที่สองเจอทาริสแฮร์รี่พอตตันทีมเดียวกันอีกแล้วคนเดิมไหมไม่รู้โอ้แต่ฝั่งนู้นมีโอ้โหตายแล้วเราเจอของแข็งแล้วท่านผู้ชม <laughs> เราเจอ อ่ามันชื่ออะไรนะเซซาโบนิสเออมา rebound ไม่ใช่ rebound ต้องต้องอึ๊บ อึ๊บโอเคเราได้ครับ ไม่ส่งให้เพื่อนเหรอโหมัน dunk เองเลยเหรอ เฮ้ยจะเล่นเอ้า เออมัน <laughs> มันมันเข้าไปขนาดนั้นเพื่อไปยิงเช็ดแป้นแค่นั้นโอ้โหเราฝืนซะด้วย เราเจอซาโบนิสนะครับเอ้าเพื่อนไม่ประกบ โอ้ยกูอยากจะบ้าตาย เราเจอซาโบนิสคือของมันแข็งมากนะครับซาโบนิสมัน rebound แบบ ช่ำมากนะครับ ตัวมัน rebound เก่งเอ้า เฮ้ยมันรอดเข้าไปได้ไงวะซาโบนิสมันก็ยืนด้านในนะครับคือผมเล่นมาน่ะเวลาผมเล่น Bam Adebayo ใช่ไหมผมเจอแบบซาโบนิสเป็นตัวประกบทีไรเนี่ยผม เล่นยากตลอด แล้วกูบล็อกไม่โดนตรงไหนผมถามแค่นั้น <laughs> ผมยืนไม่ถูกตำแหน่งแน่เลยว่ะ อึ๊บสกรีนไป เฮ้ยท่าอะไรวะ เฮ้ยจึ๊บ เททัมยังไงเพื่อน ยังไง ยังไง ผมว่างไม่ทันแล้ว เฮ้ยโอ้โหแล้วมันยิงเอาพอจอมันไม่ประกบ อะไรวะเกมนี้มันอะไร <laughs> แต่ซาโบนิสมัน rebound โหดมากนะครับถ้าเจอคนเก่งๆนี่คือเขาแบบ สกรีนเอาเรายับนะครับ เออ เออโอ้โหนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำไม่ก็ใส่ท่ามาเลย <laughs> ตายแล้วมาสกรีนขวา เอ๊บไปสวย แล้วสเตโอ้โหระยะนั้นมันจะไปลงได้ยังไงอึ๊บ ส่งออกนอก สกรีนสวยแล้วจะ step back กลับมาทำหอกอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ย แต่มันเข้าไปได้ <laughs> มันเข้าไปได้เหรอทำเป็นเล่นไปไม่มีคนดักดัก dunk เลยเฮ้ยมันมันไม่ดัก ไม่เออโอ้โหช็อตนี้สวยสวย สวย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 ๆเลยครับพี่น้องผมไม่เล่นเองนะผมส่งให้เพื่อนเล่น เอ้าโหผมผมไม่มีสกรีนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่างผมว่างผมผมไม่ว่างแล้วตอนนี้ผมไม่ว่างแล้วเออนั่นน่ะว่างก็โดดเอ้ยแล้วไม่ลงได้ไงวะ <laughs> wide open shot เลยนะเมื่อกี้เอาเฮ้ยเอาอย่างนี้อย่างนี้ก็โดนเอ้ยไม่ไม่ได้ว่ะ ตำแหน่งซามูนิมันดีกว่านิดนึง แล้วตอนนี้ตอนนี้ตำแหน่งผมดีกว่าไงไป สกรีนเอา สวยๆครับ นี่ไง โดนไปเลยแบบนิ่มๆผมว่าฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยตามอ่ะไม่รู้เป็นไงเขาทำไมเขาปล่อยก็ไม่รู้เลยครับ ยังไงเฮ้ย wide open shot แล้วไม่ลงผมก็ขอเลยละกันสเกเฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหแม่งลงด้วย <laughs> ผมนึกว่าจะไม่ลงกันเลยโดดรอไว้เลยเผื่อมันเด้งมาทางผม เฮ้ยแล้วยิงเลยไง แล้วยิงเลยไง ส่งครับส่งออกนอกแล้วผมวิ่งมาสกีมึงก็รีบกันยิงกันเกินโอ้โหผมจะไปนั้นยังไงวะเนี่ย ส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยอยากยิงบ้าง <laughs> อยากยิงบ้าง เฮ้ยเช็ดเคแม่งหลงเลยว่ะโอ้เยสเซทัมตัวนี้แม่ง stat เยอะ <laughs> มา กันในไหมครับประกบไว้ เขาสกรีนเขาสกรีนเขาดึงตัวประกบออกโอเค ไอไอนี่ไม่เป็นงานโอเคสวยสวยเททัม เอ้าฝั่งนู้นมันยอมแพ้เลยอ่ะคือถ้าฝั่งนู้นแต้มห่างนี่คือ ทีมบางทีมนี่คือเขายอมเลยนะครับก็เขาไม่อยากสู้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแต่เกมนี้เททัมได้ เอ็ม วี พี นะครับก็ถือว่าดีโอ้ เรารอดมาไม่ไม่ตกมาแล้วหนึ่งดาว <laughs> เรา rebound ไปสี่ครับเกมนี้ผม rebound ชนะซาโบนิสนะถือว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อไม่ได้หาดูกันง่ายๆ <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะแพ้ซาโบนิสลูกสองลูกประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวมันแต้ม rebound เยอะเยอะเลยครับนะโอเคไปชมเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป มาครับแล้วเกมนี้ บอกเลยว่าใต้แป้นโคตรหนายิ่งกว่ากดแบบคือผมอะรีบกด Bam Adebayo มาก่อนเลยคนแรกแล้วไอไอโจเอมบีดเขาก็ กดมาเร็วเหมือนกัน <laughs> โอเคแต่ผมให้เขา ยืนในแล้วผมตัวประกบเควินดูแรนต์ก็ได้ อึ๊บอ้าวตายแล้วผมต้องประกบด้านในแล้วยังไง แล้วยังไงใครใครว่างใครว่างส่งบ้างโอเคจอแดนพูยิงโอเค ก็แค่นั้นแหละนะครับแหม พอเวลาเรา rebound ได้เราก็ต้องดูคนในทีมด้วยนะครับว่าใครว่างส่งนะครับถ้าไปรีบกดส่งเลยเดี๋ยวมันจะซวย อึ๊บโอเคสวยมากเอ็มบิดเอ็มบิดสวยมาก เอ็มบิดจอแดนพู เราวิ่งมา screen screen อึ๊บ ยังไง โอ้โหเฮ้ยมันหา wide open shot จนได้เว้ยอึ๊บโอ้โห nice shot เลย nice shot เลยโจมบิสโจมบิด โคตรจะ nice shot เลยช็อตเมื่อกี้ ยังไงยังไงวิ่งดักดังเอ้ยไม่ทันนะผมวิ่งด้านเชิญมาด้านหน้านิดนึงโอ้โหผม my bad เลยเพื่อน my bad เลย โทษเลยเพื่อน เอ๊บ เอ๊บเอาเฮ้ย ยังไงยังไงเพื่อน เฮ้ย step back ยิงอย่างนั้นเลย step back ยิงอย่างนั้นเลยแล้วโจเอมบีดเขาเอานี่ไงแล้วปล่อยใต้แป้นโล่งไม่มีคนประกบก็โดน dunk อัดแป้นไปเลยไง dunk อัดแป้นแตกเลยครับมาไม่มีตัวสกรีนด้วย ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเออ อ้าวแล้วโดนนะช็อตนี้อึ๊ดเจ๊บปุ๊บไม่มีคนรีบผมโดดไม่ขึ้นทำไมผมกดโดดไม่ขึ้น ผมก็ไม่รู้ตอนนี้ผมก็ประกบเควินดูแรนต์ไปก่อน อะไร อะไรอ่าเขายิงเองเขา wide open <laughs> เขา wide open ได้ไงวะผมไม่เข้าใจ เอ๊บสกีไม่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 ดูสกรีนด้วยนะครับ แหมพ่อหนุ่มคนนี้ยิงอัดเขาแป้นไปเลยสิครับ ส่งให้เพื่อนคืนแล้วฮะ ฮะ ฮะ fadeaway ยิงเลยโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยไงจอร์แดนพู อย่านะอย่านะ แต่แป้นเอ้ยแล้วพอใครปล่อยว่างเลยลอยจะฟับไม่ทันซะด้วย ไม่ทันซะด้วยเควินดูแรนต์ ยังไง เอ้ยนี่ไงโดนมิเชล wide open โอ้โห มา step back หลอกจอร์แดนพูผมหัวทิ่มเลย ไม่เป็นไรส่งส่งต่อส่งต่อความสุข ยังไงสกรีนเอ๊บ เอ้ยมันไอโจเอบิดมันโล่งมึงก็ส่งให้มันก็ได้อึ๊บไม่ทันแล้วด้วย rebound ไม่ทัน เอ้ยมันวิ่ง cut ในตัวหนึ่งอะ ตายแล้วตายแล้วโดน step back แล้วนี่ไงเอ้ยโอเคยังได้อยู่ ส่งให้ผม เจอผมยิงสามไปหนึ่งทีซวบลูกนี้แม่งจะลงได้ยังไงวะผมถามแค่นั้น <laughs> โอ้โห fade แบบอะไรนะ fade ยิงสามแต้มแถมเป็น Bam Adebayo ที่มีแต้มสามแต้มอยู่แค่สองร้อย ยังไงส่งส่งเลยส่งโอ้โห reverse dunk เขาเข้าไปได้ไงวะ <laughs> เนี่ยคือผมดักวิ่งดักดักไม่ทันเว้ยเสร็จปุ๊บโจเอบีแม่งเฉียร์ไปที่หนึ่งแม่งหาทางเข้าได้จะได้นะครับ อ่ามันจะต้องสกรีนให้โจเอบีเออสกรีน ไปครับไปครับไปครับเฮ้ยมึงจะโพสทำไมวะ <laughs> จะโพสทำเอ้ย ยังไงเพื่อน ส่งออกนอกแล้วกูสกรีนให้ทางขวามึงก็ไปซ้าย มึงจะเอายังไงชีวิต <laughs> ชีวิตจะเอายังไงเพื่อนยิงสิเออนั่นโดนประกบตามหลังนี่เออ สวยแล้วโดนชีวิตดูแลยิงแน่เลยวะตายแล้วเออนั่นนะ โอ้ผมไม่แบดเลยตัวนี้ผมไม่ทันจริงๆสกรีนให้เพื่อนเอ๊บโอเคสวยๆวิ่งคัดใน ยังไงเพื่อน มึงก็ถือบอลนานโพด ถือถือบอลนานโพดเหรอวะ ผมได้ไม่ทันแล้ว ยังไงยี่สิบวิมัน ball hog ball hog ให้ได้ ก็เอ้ยเพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อนถือบอลนานเกินไปแล้ว เอิบแอร์ open ส่งส่งให้เขาหน่อย อึบ ส่งไป ยิงเลยเหรอ อึบโอ้โหไม่ทันด้วยตายแล้วไม่ทันนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยผมว่ารอ rebound อีกแล้ว ผมต้องต้องผมต้องส่งอึบ เจอบิด ยิงลูก ตายไม่ลงโอ้ เกมนี้แพ้โอ้โห ผมแบบผมพลาดแบบปล่อยให้ไออะไรนะเควินดูแรนต์ยิงสองรอบเลยนะครับ แหมเกมนี้พลาดเกมนี้พลาดเกมหน้าเอาใหม่ครับไปเกมหน้าดีกว่า มาแล้วครับแล้วเจอแมตช์แล้วโอ้โหเราน่าจะเจอของตึงด้วยนะครับเนี่ยเราเจอนิโคลาโจคิกพอจอร์จแล้วก็สเตฟเฟนเคอร์รี่ร่างเด็กนั่นเองจะแต้มแต่แต่แบบอะไรวะ ค่าพลังสเตฟเฟนเคอร์รี่มันแปดสิบเองนะแต่พอจอร์จเจ็ดแปดสิบเจ็ดเลยนะเฮ้ยมิเชลเราก็เยอะเหมือนกันอย่าไปกลัวมา เกมนี้ผมต้องเก็บชัยชนะมาให้ได้ถึงแม้จะต้องเจอนิโคลาโจคิกก็ตาม เอ๊บโอเคโอเคผมได้ไง ผมเอ้ยเอ้ยนานกันไปหรือเปล่าอ้าวนี่ไงแล้วผม rebound ไม่ทันโอ้โห เฮ้ยอย่าอย่าหลุดตัวประกบนะเพื่อน Watch your man อึ๊บโอเคผม rebound ได้แล้วส่งออกนอกอึ๊บไม่ทันช้าไปนิดนึงเอ้าแล้วยังแล้วยังได้อยู่ตรงนี้มา ผมสกรีนอึ๊บไม่ทันนะ ผม I'm open I'm open I'm open มึงก็จะเอาจนได้ฮึบผมไม่ทันผมจะเอาอะไรไปทันวะ มา offensive อะไรวะนี่เป็น skill สายฟ้านิโคลาโจคิกเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมัน post play มัน post มัน post ใส่ผมโพสใส่ผมเออ เอ้ย โอ้โหแม่งยิง อึ๊บโอ้โหไม่ทัน ตายแล้ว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  อ้าวโอ้โห skill ฝั่งนู้นแม่งเยอะจริงๆ skill ฝั่งนู้นแม่งเยอะจริงๆอย่าอย่าปล่อยให้โล่งอย่าปล่อยให้โล่ง โอ้โห แล้วมันยิง wide open จนได้อะ มาแล้วผมส่งให้ เดบิลิลาดไป เอ๊บส่งไปคืนผมไม่เอา ยิงสิเพื่อนรอทำไมวะเมื่อกี้ เอ๊บ สกรีนเฮ้ยหายแล้วก็ยิงเลยเพื่อนเออนั่นแหละ แค่นั้นเองโอ้โหกว่าจะกว่าเพื่อนผมจะปล่อยบอล <laughs> มายังไงเอ๊บโอ้ยผมไม่น่ากดจ้วงเลยแม่งจ้วงช้ามากนะครับ เฮ้ยเขาจะทำอะไรวะ เขาจะเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงมา เลี้ยงไปอย่าปล่อยเคอรี่เดี๋ยวมันก็ยิงอีก ปึ๊บ ต้องซ้อน เฮ้ยมัน wide open อึ๊บโอเคส่งคืนครับ โอเคสกรีนติดแล้วยิงเลยสิครับรออะไรเออสวยๆเพื่อนเฮ้ยช็อตนี้กว่าจะมี good shot กับเขาซะบ้าง อ่ากันในคืนครับ เฮ้ยเฮ้ยมันโล่งมันโล่งโอ้โหตายแล้วผมวิ่งไม่ทันผมมัวแต่อยู่ด้านในคือถ้าผมวิ่งไปในมันก็จ่ายเข้านิกไอ้โจคิกอยู่ดีเลยครับ อ่าสวยเลยดิแล้วสวยเลยดิ เอ๊บเอ๊บจะยิงไม่ยิงจะยิงไม่ยิง เฮ้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ยแหมมันแบบเขาโดดพลาดไปนิดนึงผมมาไม่ทันนะ เอาแล้วปล่อยว่างอย่างนี้แล้วลงไหมนี่ อุ้ยมันอยู่ไกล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  ยังไงเอ้ยเขายิงเลยวะเฮ้ย อึ๊บโอเคผมได้ผมได้ผมได้เรียบร้อยครับยิงสิเพื่อนเอ้ามันยิงไม่ได้โอ้มันยังไม่ออกเพื่อนแม่งไม่รีบวิ่งเข้าเกิน ยิงรออะไรดัง โอ้โหแม่งเอ้ยเออเออโอ้โดนไปดิว <laughs> กลายเป็นลิงแล้วไม่เล่นบ้านแล้วเล่นเป็นลิงแทนแล้ว เอออย่าอย่าตายแปดอุ้ยเพื่อนแล้วไม่เพื่อนไม่ประกบเออ อันนี้เพื่อนแบบเพื่อนปล่อยหลุดนิดนึงนี่คือมันจะ wide open ยะนั่นไงผมโดนชนตัว ผมโดนชนตัวปิวเลย ผมลงไปนอนดิ้นกับพื้นเลยไปสวย ผมได้ผมได้โอ้เช็ดเคแม่งเอาจนได้โอเค wide open shot สวยมากเพื่อน แต่บางทีก็ส่งให้ผมก็ได้ผมยิงได้นะเมื่อกี้ นี่ครับแหม floater สวยมากครับช็อตนี้ ผมชอบผมชอบท่าเยาะเย้ยมากเลยนะสมบูรณ์ไม่ใช่ไม่ใช่สมบูรณ์ <laughs> Bam Adebayo คืออุ้ยผมติด โอเคเพื่อนเพื่อนประกบสวย เออมาสิมาสิมาสิผมส่งออกอึ๊บแล้วยิงสวย แล้วเหลืออะไรอ่ะครับโดนไปซีนี่แดบไปทีนึง มาเปิดตีอีกรอบ ยังไงยังไงสิบห้าวิ สิบห้าวิ step back ยิง ขอ rebound ไม่ทัน <laughs> ตัวใหญ่แล้วสกิโอ้ยสกรีนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอกโอ้โหเขาเขาโฉบได้ไงวะปึ๊บ ส่งเข้าในไม่ทันนะครับโอเคไม่เป็นไรเกมนี้เราชนะไปนะครับสิบสองต่อเจ็ดโอ้แล้วเราได้ เอ็ม วี พี ด้วยแหม เป็นเกียรติยิ่งนักนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่ากูจะได้ M นะครับเล่นยังไงให้มันได้ M มาด้วยแหมไม่พิษเรามาดูทีมเราเออทีมเราอะไรอะไร เปอร์เซ็นต์นะครับ แต้มของเราว่าเราทำอะไรไปบ้างก็ rebound ไปหกรอบนะครับ assist หนึ่งรอบ field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแย่เด้อ ยิงสักกี่รอบกันเชียวผมอะ <laughs> มันจะมีจังหวะให้ผมยิงกี่รอบลูกเดียวมั้งเนี่ยแบบสองแต้มเนี่ยนะครับนะแต่เรา rebound ชนะโจคิกแบบยับยุยี่นะครับสามสามลูกนะครับก็ สำหรับ Bam Adebayo นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับเอ้ย เกือบเกือบก่อนไปผมขอมา rank up ก่อนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ lucky shot เออทำไมผมไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วมาดูกันก่อนก่อนจากไป เราได้alley-oop dunk fake pass โอ้ roll in layup fake pass ใหม่ skill ปลดล็อก เยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้โห skill เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มี อ่าพวก status บวกมานะครับ พวก defense rebound ไม่บวกนะครับ บวกแค่ strength สามแต้ม mid range post pass steal defense นะครับประมาณนั้น โอเคสำหรับ Bam Adebayo Bam Adebayo นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ see you again next video นะครับ สวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.